โอ้ยขอบคุณหลายๆ
กล้ายอมรับกล้ายอมรับ เออ
ดีใจวันนี้ผมดีใจแห้งนะครับก่อนอื่นเลยนะครับขอขอขอบคุณนะครับ
ครับ ครับผม
พี่ชายของผมนะพี่บอยนะครับเห็นเขา เพิ่นโพสอยู่นะครับเพิ่นโพสว่า สีมีหมอลำน้องใหม่มานะครับ
ทีนี้ศิลปินพระเอกมาสมัครไหม
ศิลปินพระเอกมาสองใหม่ไม่ต้องไปคิดถึงไกลครับลำเพลินวงศกรนี่นะครับเป็น number one นะครับผม ตัวเต็ง ตัวเต็งในการ ในการจะเป็นหมอลำนะครับจังไดก็ฝากกัน
ครับ
พี่น้อง แม่ยกนะครับสวัสดีแม่ยกได้นะฮะหน้าเวทีนะฮะเอาไปเลย
เออ ฝากติดตามด้วยพี่น้อง พระเอกไม่พระเอกไม่
<laughs> ฝากพระเอกใหม่นั่นนะครับผมก็ไม่ได้ครับขอบคุณนะครับเวทียิ่งใหญ่แห่งนี้นะครับผมหมอลำใจเกินร้อยนะครับบอยสิริชัยนะครับพี่ชายของผมนะครับดีใจหลายๆนะครับผมช่วงนี้เพิ่นก็กำลัง
อ่า
ปั๊มลูก
กำลังปั๊มลูก
กำลังปรับลูก
ที่จริงเรื่องของการปั๊ม
เดี๋ยว
เฮ้ย
โอ้ยหนอ
บอกเล่าเลยอะ
เออบอกเล่าเนี่ยล่ะ
เรื่องการปั๊มลูกบอกกันอยู่หลังหานเหมือนกัน
ครับ
เราอยากได้ผู้ชายผู้หญิงเลยนะ
เออเราอยากได้ผู้ชายผู้หญิงบ่เนี่ย
อัน อันไหนครับ
เอาไปแน่ป่ะนะ
มาเนาะมัน ผมผมถือผมถือคตินะ แฟนเพลงจะชอบขอหอมแก้มหมอลำขอแม่ศิลปินหน่อยผมบอกเลยถ้าใครขอหอมแก้มผมผมหอมคืนแฟร์ๆผมหอมคืนแฟร์ๆแต่ว่าแต่ว่าวันนี้ใจเย็นก่อน
นี่ เจอมันนี่ใจเย็นๆก่อนจะเป่า
ใจเย็น ขอขอบคุณครับพี่บอยแล้วก็พี่ตั้มสกาล่านะครับวันนี้ครับพี่ชายที่น่ารักของผมนะครับแล้วก็พี่ๆน้องๆชาวคณะหมอลำคนหมอลำใจเกินร้อยนะครับวันนี้ครับมาให้กำลังใจที่ขาดไปครับพี่น้องแฟนเพลงนะครับผมที่มาให้กำลังใจบอกเขาในมือนี้อ่ะเพื่อเป็นการ
ครับผม ครับ ครับ
ขอกำลังใจแนงหน่อยนะขอเสียงคนอีสานมาให้ดังๆอีกสักรอบนะครับผม
ครับ โอ้
อยู่ใส่กระหักแพงกันนะครับผม
แมนครับ
ผมมีอย่างหลายครับผมดีใจที่ได้มามองนี่นะครับผม ตะ เดี๋ยวเดี๋ยวสิมี ศิลปินท่านต่อไปขึ้นมาอีกนะครับผมให้ได้ฟังลำการร้องเพลงไปอีกนะครับ
แมนนะครับ แมนนะครับ
ลำเพิ่นกับโค้งสีมาหมอบความมวลไว้ตอนนี้ก่อนนะครับอย่าลืมคิดฮอดลำเพิ่นเลยนะครับผมขอบคุณหลายๆครับ
พี่น้องปรบมือให้แน่ลำเพลินวงศกรครับมอบความสุขบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยนะครับให้พี่น้องเขามีความสุขหลายๆสำหรับคำขึ้นมื่อนี้เนาะเอายังบ่ทันได้แล้วอยู่ด้วยเนี่ยพี่น้องนาห้านนี่
ผม คอยเปลี่ยนนามสกุลแล้ว
เปลี่ยนนามสกุลเป็นหยัง
แจ็คกี้พงศกร
เดี๋ยวถ้าคิดว่าผมผมสิมาเป็นพระเอกอยู่วงหมอลำนี่เด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณครับขอบคุณน้องลำเพลินวงศกรนะครับเมื่อนี้รวมสารสีสันบนเวทีหมอลำใจเกินร้อย
ขอบคุณอาจารย์ดนตรีหลายๆด้วยครับ ขอบคุณครับ
ผัวคอยผัวคอย
ขอบคุณครับหัวเจ้าดิไป
เมน
ไปไหนกันตั้งตอนไหนแกกี่ไปไหนกันตั้งตอนไหน
ฮะ ได้กันตะโดนแล้วนะ
โอตีตั้งแต่เรียนหนังสืออยู่คนแล้วตี
ว่าเห็นเขาหอมกันเดี๋ยวนึงผัวเขาเมียเขาหอมกัน
โอ้คือสิอ่อนซ่อนหลายเนาะ
อันช่วงข้างหน้านี่ห้องข้างหลังหูบ่
ห่วงเห็นหยังเนี่ยห้องเห็นหยัง
เหลียใจบ่ได้หอมขึ้นไป
เออ พี่น้องที่พ่อท่านในเมาเจ้าเขาเจ้าเขาพี่น้องครับมันเสียพ่อท่าน